หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตต
อย่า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 ทะเลาะกันเลย
ถอยไปอย่ามาแส
ไม่เราเราเดี๋ยวก่อน ให้เขาห้ามก่อน อย่าทะเลาะกันเลย ไม่ใช่หนูพูดไปแล้วอ่ะหนูเริ่มพูดใหม่สิ
เริ่มพูดใหม่
อย่าทะเลาะกันเลยยกมือขึ้นนะเออยืดตัวมาดิ
กุลามาลา
ยืดตัวขึ้นมาสิยืดตัวมา
อย่าทะเลาะกันเลยกุลามา
ถอยไปนี่นี่เปลี่ยนปักถอยไป
ถอยไป
ถอยไปอย่าแต่
ถอยไปอย่ามาแส
ผลักไป เฮ้ยดูเลยปานิดานี่นี่จะเข้าไปตีเขาดิจะเข้าไปตีเขา
มันจะเกินไปแล้วนะกุลา
ดึงมา
อย่าทะเลาะกันเลยกุลา
ถอยขวานี่เลย
ถอยไป
ถอยไปถอยไป
เฮ้ยดึง ตีมาดึงนี่
ไปลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้น
ยิ้มนี่ลุกขึ้นก่อนเลยพร้อม เฮ้ยลุกกันเหรอฮะ
ยืนยืนยืน
ยืน stand up
ไอ้พวกหมาหมู
เฮ้ยลุกมาเหรอด่าตรงนี้
พวกแกลุงข้าเหรอไอ้พวกหมาหมู่
รู้มาทำข้าสิเฮ้ยแล้วก็เดินปับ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 ไปนู่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเตะนี่ไปเลยนี่เตะเฮ้ยเออหมดมันไส้กระจายไปเลย
เตะเตะเตะจริง
เฮ้ยปุ้งไปนู่นเลยไอ้อย่างนี้กูรัก
นี่อย่างนี้เรื่องกันเลย
นี่แม่กุลา ถึงป้าวิไลไม่อยู่เรือน ก็ใจว่าขอโทษค่ะ
ไป
ใจ ก็ใจ เกียจค้านตัวเป็นขน หยิบจับอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ไม่ต้องมายุ่ง
เอาไม่ห้ามละโถ
เขาจะตกกันอยู่แล้ว
ตกไปแล้วเนี่ย
เขาหน้าชนกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้เราจะจะพูดตอนไหน
นั่นแหละพอไปตีนยึบปุ๊บพูดเลย
พูดเลย เพคะอย่างนั้นเพคะอย่างนี้ แล้วมันจะทำไมข้าพูดเพคะแล้วมันจะทำไมนะกุลา ทะเลาะกันเลยกุลามา ถอยไปไม่ได้
นี่มันจะเกินแล้วนะ
พวกแกลุมข้าเหรอไอ้พวกหมาหมู่เฮ้ยสโหน่น้อยดูพวกมันทำกับข้าสิ เราขอเถอะนะอย่ามีเรื่องกันเลย
เฮ้ย จะเสด็จไปไหนเพคะพระธิดา
เรา
มองหน้ากันด้วยเอาไงดีวะพวกเราแม่งเอ้ย มีงูด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้ก็ปล่อยพร้อมกันปั๊บไปแล้วก็ล้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยกันลุกขึ้นมาเอาเรื่องเลย
นางบ้า นางบ้าางบ้าก่อนให้พูดนางบ้าปล่อยพร้อมกันเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าน โอ๊ย
นางบ้านางบ้าปล่อย
โอ๊ยนางบ้าปล่อยพร้อมกันทำไมเฮ้ยพวกแกปากมากนะ
แกนี่ปาก
พวกแกนี่ปากมากนัก
อะไรกัน อะไรกันน่ะ
ทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรกันน่ะ
โอ๊ยนางบ้าปล่อยพร้อมกันได้เฮ้ย
ดู เดี๋ยวแล้วเอาเร็วไปเร็วไปเร็วไปให้เขาให้เขาที่ก่อนเขาด่ากันก่อน
แอนจำเบ้าเลยอ่ะเมื่อกี้นี้ เด้งดึงเลยอ่ะ
ข้าได้ยินนางองค์หญิงนั่นบอกว่าแกเป็นกาลกินีนี่เป็นจะการนะกุลา
ครับ องค์หญิงไหน
องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิง
นั่นนู้น
อะไรดีแล้ว
ไหน
ไปไปไป ไป โอ๊ยนางบ้าปล่อยพร้อมกันได้เฮ้ย
ช้าช้า
เจ็บไหมลูก ไม่เป็นไร
ลงให้เรีย safe หน่อยนะไม่ลงให้
เอาตูดลงตูดลงยาว
ยังไงอะเขาไม่หนูลงไปข้างหน้า
ไม่จะ safe
ข้างลง
ไม่ให้ลง
เอาลงหัว
อย่าให้ลงให้แบบเจ็บตัว
ข้าต้องเท้าแหวน ขวดยาวิเศษให้พบโดยเร็ว
ขวดยาวิเศษให้พบโดยเร็ว
ข้าข้าต้องข้าต้องเร่งมือข้า
แต่ข้าต้องทำยังไงเนี่ย
ข้าต้องเร่งมือหาแหวนกับยาวิเศษพี่หยงอะไรนะคะ
ได้ก็ข้าต้องเร่งหาแหวนและยาวิเศษให้พบ
ให้พบ
แล้วข้าต้องทำยังไงเนี่ย แต่ข้าต้องทำยังไง
ข้าต้องเร่งมือยังไง แต่ข้าจะต้อง
ข้าต้องทำยังไง
แต่ข้าจะต้องทำยังไง
กุลา
กุลา กุลามามา มา
ไม่ไม่ได้ยินเสียงอย่างเดียว
เสียงก่อนเสียง
ข้าจะต้องหาทางเข้าไปในตำหนักของนางสนม
แหวนกับขวดยาแหวนกับขวดยา
ข้า
แหวนกับขวดยานี่แหละแหวน แหวนกับขวดยา
ต้องอยู่ที่นั่น
แน่
จะต้องอยู่ที่นั่นจะต้องอยู่ที่นั่น
ใครเข้ามาปุ๊บกุลาอยู่นี่เอง
ข้าจะต้องเข้าไป
ไม่จริงนะ ที่เราให้กุลาไปอยู่กับเสด็จแม่เพราะคุณท้าววิไลต้องการให้กุลาฝึกกิริยามารยาทแบบชาววังยังไง
ไม่ข้าไม่อยากฝึกนี่
ก็ข้าไม่อยากก็ข้าไม่อยากฝึกนี่
ข้าไม่ชอบ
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 ให้นางมาลามันฝึกไปคนเดียวเลย
ให้นางมาลามันฝึกไปคนเดียวเลย
ถ้ากุลา
หายโกรธแล้วแล้ว
แล้วใช่ไหม
ยัง
หายโกรธแล้วใช่ไหม
บอกก็บอกว่าเดี๋ยวได้ฝึกแล้วหายโกรธแล้วใช่ไหม ยัง
ยัง
แล้วเราต้องทำยังไง แล้วเราต้องทำยังไงกุลาถึงจะหายโกรธเรา
ซื้อไอติมให้เรากิน
ข้าไม่อยากอยู่เรือนท้ายวังแล้ว
ข้าอยากอยู่เรือนท้ายวังแล้ว
ข้าไม่อยากอยู่เรือนท้ายวังแล้ว
ข้าอยากไปอยู่
อยู่กับแกที่ตำหนัก
ใน
ข้าอยากไปอยู่ใน
ใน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 
ใน
ในในตำหนักอ่ะ
ในตำหนักในตำหนักอ่ะ
ในตำหนัก
ได้สิ
ได้สิ
จะพากุลาไปกับ
อยู่ที่
แล้วก็ได้ยินเสียงปุ๊บเสียงอะไรอ่ะแล้วก็เดินหลุด
เสียงเสียงอะไรอ่ะ
เออแล้วมองดิมองบนอย่ามองพื้น
I told you I told you already
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
แล้วออกไปเลยปุ๊บ
ห้ามมองพื้น
เฮ้ย
I told you already Don't look far.
อะไรนะ
ไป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 ต้องเร่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเร่ง
ดีแล้วดีแล้วทุกอย่างดีแล้วมาดีตรงที่มันติดบทนี่แหละ
ครับ
โหเว้ยยังกับข้าอยากอยู่กับพวกแกนะนี่เฮ้ย แล้วมัน
หาหาหา
เร่งมือ
ไปดูนะมองต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะแล้วก็เดินขึ้นหน้าอีกนะตะกี้ยัง
แต่ข้าไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ยเฮ้ย
กุลา
ข้าต้องข้าต้องหาทาง
ข้าต้องหา
ยืนไว้ยืนไว้
ข้าต้องหาทาง
ข้าต้องหาทางเข้าไปในตำหนักของนางสโนน้อย
กุลาอยู่ที่นี่นี่เองกุลา
เข้าไป
ทำไมหนูเข้าเช้าไปเหรอ
เดินไปบังเขาอ่าหนูยืนไปบังเขา
แต่หนูเดินบัง
ทำไมมองหน้ามองขึ้นไป Don't look on the ground
กุลา
แกตามข้ามาทำไมและแกคิดจะมาทำเอ้ยทำร้าย
รังแก
รังแกแกตามข้ามา
จ้ะ
แกตามข้ามาทำไมและแกคิดจะมารังแกข้าเหมือนพวกนางมาลา
อาจจะว่าแล้ว
ดินมาจ้ะ
วันนี้เราลงโทษ
ได้เด้อได้เด้อ
แกตามข้ามาทำไม หรือแกคิดจะมาอืมอะไรวะหรือแกคิดจะรังแกเรา
อย่าทำร้ายกุลาเลยนะ
ไม่คิดจะทำเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
ถูกแล้วเขาไม่คิดจะทำร้ายหนู
ร้ายแต่แกก็ไม่เคยปกป้องข้า
It is after her. It is after her. แกชวนข้ามาอยู่ในวัง
ชวนข้ามาอยู่ในวัง แต่แกให้ฉันไปอยู่ท้ายวัง
แกมันปิ้นป้อนตลบตะแลง
แกมันเป็นคนตลกตะแลง
I'm sorry.
ขอโทษครับบอสเจอหน้า
ไม่ได้ไว้ของ
โดน
หนูล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวหนูจะมาชน ล้ม ขอโทษนะคะไม่เป็นไรชนเลย
ขอโทษ
มา
สนมพูดว่า
พูดว่าอย่ามาแตะต้องหม่อมฉันนะเพคะ เป็นสนิทเป็นสนิทเจ้าเป็นผู้บุกรุก เข้ามาได้ยังไง
ใครใครบุกรุก
นี่ไง เข้ามาแอบถ่ายเรา บ้าเบาเอาไม่ใช่เหรอ บ่นเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเราทำได้สู้
นี่นะพระธิดาไม่ไม่จับกุลาเองเพราะอะไร
ฮะ
ที่ไม่จับกุลาเองเพราะอะไรดูมือ
ดูมือดูเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เห็นปะ ล็อกค่ะ
ไหนดูมือสนมที่จับกุลาว่าอย่าจับ
อย่าจับ เราก็เลยไม่จับเองไง เราก็เลยนี่ค่ะมีสหาย สุดที่รักของเราจับให้ ไม่งั้นนะตัวก็จะเต็มไปด้วยสี
เราเช็ดยาง
มันถ่ายยังอ่ะ ไปทางนู้นแล้ว
โอ้ยชนกล้องเลยนะ
แล้วก็ถอย
ต่อเลยต่อเลย
ต่อต่ออุ้ย
โดนโดนชน โดนชน
โดนครับเรียบร้อยครับ
แอน
แอนแอนวางยา
แอนว่าเป็นสิ่งต้องห้ามห้ามใครโดนตัว
นี่นะคะเพิ่งทานะคะ
โดนไม่ได้
แป๊บเดียวค่ะต้องรอให้แห้งก่อน
แล้วตัวตัวอยู่นู่นนี่ไปจับมันสินู่นข้างบนนู้นไปเร็วเข้าโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อย่าจับอย่าจับจับ
ช่วยครับผมน้องผมน้องอุ้ยเมื่อกี้ล้มจริง
เก่งไว้แล้วลูกเดี๋ยวจุก
ไม่เห็น
ขอโทษนะคะ
ชนแล้วหลังหักเลยเขาหลังหัก
แต่ว่าที่ช่องข้างหลังก็ได้อยู่นะ
นู่นไปพวกเราขึ้นไปจับมันเร็ว นู่นข้างบนนู้นไปสิโอ๊ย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 
แอนยิ้มยิ้มโอ้โหอยู่ยิ้มไปก็ดีแล้วอ่ะ
ขอ
ไอ้จะไปยิ้มทำไม
อะไรอ่ะ เอาหัวโหโหสุดซุนเลยเนี่ย
จุกกันยื่นมาลูก
ดีนะไม่โดนต้นไม้กินคน
อย่าหน้าหน้าเหมือนเออลูก
มันมันมันเป็น acting กระเด็นเข้ากองมา <laughs> กองที่กองป่าไม้
It's okay
ชนนะคิดในใจ
เดี๋ยวเข้า นู่นข้างบนนู้นพวกเราไปจับมันมาโอ๊ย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 นี่
จุกไหมลูกใจจุกไหม จุกไหม
ไม่จุกเลยแสดงบึก
แขนได้
โอ้โหมีมีเช็คมีเช็คมีเช็คช่วงล่างด้วยโอ้โห
จุกไหมคะ จุกไหม
A little bit ค่ะ
ใครทำคะ
กุลาแสนสวยค่ะ Why you Why you มีอย่างนี้
อีกที อีกที
อะไรคะ ดีแล้วดีแล้ว สีทนได้
นี่ดุกซี่โครงหักเลย
เข้าแล้ว ไม่เห็นนี่ขอทีขอที
ฟังขอโทษค่ะ
ยอมแล้วเซ่บอกยอมแล้ว
กินข้าว
แสบคอ
ทำไมร่างกายเอาไม่โดนตก
คนอ๋อผิดคน ไม่ได้นะคะ สเต็ปซิลของเราอย่าอมต้องเข้าแล้วค่ะ
ร้อยเอเอเอ เป็นนางเอก
เจ็บมากเลยก้อยช้ำหมดแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ฉ่ำแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่ได้อาบน้ำมาเลยครับว่า
ลงน้ำไม่ดี
อะไรโต้อะไร โต้ไปให้เสด็จพี่อาบน้ำอยู่คนเดียวโต้ไม่อาบ
ผมกลัวน้ำกลัวเปียก
ทำไมกลัวเปียกมามา เอาดิโต้
มากเลยผมยังแค่แตะนิดเดียวเอง
acting acting หนาว acting หนาว หัวเละแล้ว ตกแรงเลย
ใครเชียวนะ นี่โมอ้ออวดว่าใครเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยผมตาย เมียง ตัดสินใจโดดเก่งโดดตามโดดตามไป มาได้
มันฮะ เซอร์ไพรส์เนี่ย ลงไปแบบจุ๋ม รีบกวักมือยังยังไม่ขึ้นอีก กว่าจะขึ้นมาผิวน้ำอะเซอร์ไพรส์อยู่เยอะ
แต่ว่าอะไรนะไม่เป็นเขาบอกว่าไม่เก่งไง
ไม่เก่งไม่แข่งอะ
แต่เห็นว่าได้นี่
ท่านี้
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม